ดีค่ะ ทักทายวันจันทร์นะคะพี่น้องเอ้ย ไปเล่นสโนว์กันนะคะ ไปเล่นสโนว์พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งสโนว์พี่น้อง วันนี้อากาศดีนะคะ เย็นมาก สโนว์นะคะ ใส่ถุงมือกันพี่น้อง โอเคนะคะ สวยมาก ลงหมดเลยพี่น้อง วันนี้เป็นทหารหญิงเลยนะคะ วันนี้ทหารเลยนะคะ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยบ่พี่น้อง <laughs> เย็นนะพี่น้องนะ ติดลบนะคะ วันนี้ติดลบนะพี่น้อง วันนี้มาดามอารมณ์ดีนะคะ <laughs> โอ้ย พี่น้อง <laughs> เบิ้งพี่น้อง ว่าจะสำรวจผ้าเบิ้ง ผ้าสำรวจ ดูนะคะ ฮึบ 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 งามบ่ เป็นตาอยู่บ่พี่น้อง ขาวจากภาค ขาวจากภาคนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง หนาวอยู่นะคะ เย็นๆนะคะ เดี๋ยวพี่น้อง พาเบิ่ง ย่างสำรวจเบิ่ง พาไปเล่น ติดลบนะคะ ติดลบ ติดลบพี่น้องเอ้ย มันสวยบ่ได้ถ่ายจักเที่ยหัวแต่มานะคะ มื้อนี้หัวแต่มานะคะ ถ่ายวิดีโอให้บ้านเฮาเบิ่งก่อนพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นนั้นเป็นจั่งใด มันเป็นยังไง สวยบ่ สวยบ่คะ ที่เด็ก ที่เด็กเล่น เด็กน้อยเล่นพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งโต๊ะพี่น้อง เบิ่งโต๊ะ โต๊ะน้ำแข็งนะคะ งามบ่พี่น้อง งามบ่ <laughs> ทุก โอ้ย คิดถึงคุณคุณจังเลย อยากให้คุณคุณมาเล่นกับยายจังเลย ดูนะลูก เป็นไงลูก เป็นไงลูก เป็นอย่างนี้นะลูก คุณคุณครับ อืม ยายอยู่นี่นะครับ ยายอยู่นี่นะครับ พี่น้องเอ้ย อยากให้หลานมาเห็นเด้ หลานอยู่ประเทศไทยนะคะ อยากให้หลานหน่อยมาเห็นนะพี่น้องอืม หนาวแล้วเย็นแล้วพี่น้องเย็นแล้ว <coughs> โอเคนะคะ ผู้เฒ่าบ้านเพิ่นก็คอยย่างคอยย่างมา อืม โอเคนะคะ แค่นี้พี่น้องหนาวแล้วหนาวแล้วจะกลับขึ้นบ้านก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะหนาวหนาว อยู่นี่นะคะเพื่อนๆน้องๆอยู่นี่นะคะ มาดามพี่อยู่ตรงนี้นะคะบ๊ายบาย นอร์เวย์ติดลบนะคะ